ใหญ่กว่าตอนเช้าอีก
เยอะป่ะ
ไม่อยากเด็ดแล้วอ่ะ
ฮะ
เห็ดอ่ะ อยากกินเห็ด
เสร็จ แล้วพอไปดูเมนูก่อน ปิดไปได้แล้วลูก
แล้วฝั่งนี้อ่ะ
ก็ไปดูดิเดี๋ยวไปดู
ที่อยู่เลย อยากให้คุณพ่อโรดอ่ะ
ลดไปแล้วพ่อลดไปแล้วปิดปิดไปก่อน
อยากลองรถเอง
พี่เคสจัดให้ดีๆลูก
อยากลอง
โอ้โหแม่ขอดูดิ เห็ดเยอะป่ะลูก
เห็ดเยอะโตโตกว่าตอนนั้นอีก
เหรอ
ทำไมต้นนี้เล็กจัง
พี่เคสเก็บงี้นะลูก
หนูก็เองอ่ะ
จับงี้ บิดดึงงี้เห็นนะ
ป๊อปปี้
ดึงเงี้ยให้บิดบิดแล้วดึงเงี้ยเห็นป่ะลูกเคส เห็นป่ะอ่ะดึงเร็ว จับเร็ว
เอาอันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่นี่เร็ว จับแล้ววางไว้งี้ จับนี้จับตรงโคนลูก จับนี้จับโคนโอ้ย
<laughs> เขาจับตรงนี้เหรอ
ใช่แป๊บนึงลูก เนี่ยพี่เคสดึงเลย เคสจับตรงโคนนี่พี่เคสจับนี้จับนี้ลูกจับตรงนี้จับตรงนี้ เห็นมั้ยเนี่ยจับตรงนี้ จับข้างในจับจับเข้าไปข้างในจับเข้าไปข้างในเออจับตรงโคนมัน บิด เฮ้ยดึงงี้ดิจับงี้จับตรงโคนอย่างงี้ดิ เออ แล้วดึงไว้อย่างงี้ เห็นเปล่า ไม่ดึงงี้ไม่ใช่พี่เคสดึงงี้ จับนี้พี่เคสจับใหม่พี่เคสจับใหม่จับแต่อันใหญ่ๆนะจับจับจับตรงโคนจับข้างในจับตรงนี้เลยนี่จับข้างในเลย จับ จับโยกขึ้นโยก ดึงมาเลยเออนั่นแหละดึงนี้ จับข้างในจับข้างในอีกจับลึกๆลึกๆเออ เออนั่นแหละจับไปดึงไป ดึงไปเลยเนี่ย เห็นเปล่า มันทำได้ เนี่ยอ่ะดึงเลย เห็นเปล่า
โอ้โห
เห็นเปล่าเยอะเปล่า นี่อย่าเพิ่งพี่เคจับข้างในจับตรงนี้ลูกเห็นปะ
อืม
นั่นแหละ จับตรงนี้ข้างในเออ คิว
มือละหมดแล้วเนี่ย
คิวมาดึงคิวมาดึงนี่ลูกคิว
โอ้ยมือละหมดแล้วเนี่ย มือ
กินทันไหมเนี่ย
หนูไม่ชอบกิน
ฮะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาเอาไปล้างก่อนนี่พี่เคพี่เคจับนี้
เดี๋ยวหนูจะช่วยล้างอยากล้าง
อืมอ่าเนี่ย เนี่ยเต็มเลย
เอ เอ โอ อาแซ
เนี่ยเนี่ยพี่เคสเนี่ย
เย่ ผิดขา
เออมันดึงเลยเนี่ยจับคนคนจับดึงเนี่ยจะได้มันจะได้เป็นชั้นๆเห็นมั้ย เห็นมั้ย
จับไม่เป็น
เนี่ยอันเล็กๆไม่ต้องไปดึงมันนะลูก เนี่ยอ่ะดึง
เออ
เออดึงมาเลย อืมดึงอันเล็กๆพอ อืม เนี่ยดึงเลยเนี่ยเออคิวมาช่วยดึงเร็วคิวไปเอากระมังมาเร็ว เร็ว ฮะ เต็มแล้วเนี่ย เห็นบ้างวะ คิวไปเอากระมังมาอีกที่แม่เร็ว
ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าเก็บยังไง
เนี่ยไงคิวว่าพี่เคเก็บดิโอ้ยอันนี้จะบอกมันเริ่มเทิมเลยด้วย
ไหน
เนี่ย อุ้ย
โอ้ย
เทียบกันหน้าพี่เคส เคสเทียบกันหน้าพี่เคส เคสเทียบกันหน้า คิว เท่าหัวคิวเลย เท่าหัวคิวเลยเนี่ย เร็ว เร็ว เอาเร็วพี่เคสคิวไปเด็ดอันนู้นลูกไปน้องคิวพี่เคสไปช่วยสอนน้องดิว่าทำไง พี่ไปสอนน้องดิ สอนน้องดิทำไงเห็ดคิวไปดูช่วยพี่เคสเนี่ย เร็ว
ไม่ได้
เนี่ย วางไว้เนี่ยวางไว้เร็ว เบาๆนี่ ดึงไงดึง จับจับอันนี้ไว้จับเออนี่ดึงเนี่ยคิวเอาพี่คิวช่วยดึงเร็ว
ดึงยังไงดึงไม่เป็น
นี่ไงคิว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่เดี๋ยวพ่อบอกน้องก่อนพี่คิวนั่งนี้พี่เคสเถอะไปนู้นเถอะไปนู้นนะให้น้องหนึ่งพี่คิวนั่งนี้ คิวนั่งนี้ลูก
เลือกยากไป
วางไว้ <laughs> คิววางไว้อย่าเพิ่ง นี่คิว เหม็นอะไร จับนี้อ่ะพี่เคสดึงอันนี้ไป พ่อดึงอันนี้อ่ะเร็ว อืมอือพี่เคส มันมันเริ่มเลยอ่ะเนี่ย พี่เคสเท่าหัว เท่าหัวพี่เคสเลย เด็ดเด็ดแล้วใส่อันนู้นไปลูก อืมเนี่ยคิวเลยใส่อันนู้น เอาไปเอากำมือใส่ไว้ ไหนจับตรงโคนดิจับตรงโคนเนี่ยจับนี้จับนี้ เนี่ยดึงดึงให้หมดเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาแก้ใหม่นะ
ใช่เดี๋ยวเรามาปลูกใหม่ต่อ เพราะมันมีเต็มเลยเนี่ย
อืมนี่นี่ข้างในไง ข้างในเห็นไหมข้างในเอามือล้วงเข้าไปดิ เนี่ยจับตรงโคนเลยดึงมาเลยเออ บิดบิดดิบิดบิดเออดึงมาไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวตรงพี่เกต้องจับตรงนี้ลูก
หนูไม่ชอบตรงที่มีทรายอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องล้างมือ อ่ะดึงดึงมานี่ นี่มันติดน้ำมันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนนะ
ชอบตรงนั้นด้วย
หืม หนูก็ดึงนี่ หืม
ช่วยเก็บด้วยสิ
หืม
ช่วยเก็บด้วยสิ
พอดูหนูเก็บเนี่ย
แค่เบาๆนะครับ เด็ก ไม่ เก็บข้างในหนูด้วย
หืม
เก็บข้างในหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดึงโคน มันต้องมาดึงทำความสะอาดโคนใหม่ ค่อยนี่
พ่อเสร็จแล้ว
หืม
เสร็จแล้ว
ไหนนี่ยังไม่หมดเลย
ไม่ใช่ ดูตาดิ
ทำไม มันเลอะทรายไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิด นี่เราต้องเอาไปล้างอันนี้พอแล้ว อันอื่นนะเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นเดี๋ยวพ่อมาแคะออกหมด
ไปละ
หืม
แล้ว
ไหนคิวมาช่วยยกหน่อย คิวมาช่วยยกหน่อยเร็ว ชอบอันเนี้ยพี่เคสเป็นหมวก อ่ะ ไป
เดี๋ยวไอ้ตัก
ไปดิอันนี้อ่ะ อันนี้วางไว้อันนี้อันถืออันนั้นไป
โอเค
ไปล้างให้แม่ล้าง
เดี๋ยวหนูช่วยล้างอยากล้างด้วย
อืม
เอา
เอาลูก เอาวางไว้อ่ะไม่แม่ล้าง
พ่อล้างด้วยได้ไหม
อืม
ฮะ คิวไม่มีแรงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยขวัญอะไรตรงไหนคิวทำไม่เป็น
นี่เนี่ยหมดยังแค่หมดยัง
หมดแล้ว
อันไหนอีกอันนี้อีกอ่ะอันนี้แค่หัวเชื้อให้หมด อันนี้ อันนี้อีกอันนี้อยู่ข้างในเห็นเปล่า เห็นเปล่ามันมีตรงเนี้ย
เอีย
ออกไหม
ออก
อันนี้เหลืออีกอันหนึ่ง
พ่อ พอหรือยังเนี่ย
เนี่ยเวลาเราแค่หัวเชื้อหมดปุ๊บอะมันก็จะมีที่ให้มันขึ้นมาเห็นไหม มันก็จะมีที่ให้เอาไว้ให้เห็ดอันอื่นขึ้นมาอีก ถ้าเราไม่แคะมันก็จะไม่มันก็จะออก มันก็จะไม่ออกที่ขึ้นมาไง
โอ้ย
เนี่ยพี่เคสอันเนี้ยอันไหนอะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
เสร็จแล้วอ่ะ
อันนี้เปล่า อันนี้วางไว้ อ่ะพี่เคสหยิบอันนี้มาดิพี่เคสหยิบอันล่างมาดิ อันล่างอันล่าง
หยิบไม่ได้
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยใช้ป่ะเนี่ย
ไม่
มีไหม
ไม่ไม่กล้า
ไหน
พี่ เก็บบอลนั้นให้พี่หน่อย
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
ไม่มีที่เก็บ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเออ อันนี้ด้วย
โอ้ย
อืม อืม
มาแคะ อะไร จะได้เสร็จเร็วๆพอจะได้หกสิบ เสร็จห้านาที อย่า
แค่ใส่ไว้ในกระมังเลย ได้ไม่เลอะเทอะ
ต้องไปล้าง
อืม อย่างเนี้ยพี่เคสก็แคะแคะแคะอันนี้ด้วยเห็นป่ะขาวขาวอ่ะจับอย่างนี้ลูกพี่เคสจับนี้พี่เคสจับนี้
แล้ว เสร็จแล้ว
จับไปด้านนี้
พ่อมันช่วยขอเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วมาเลยลูกเสร็จแล้วหมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว หมดยังดูดิ
พ่อ นี่ไง นี่อันนี้ยังไม่หมด
หมดยัง อ๋อนั่นไม่ต้องก่อน
พ่อตรงนี้มีแมง
อันเนี้ยยังไม่หมด มีโคนเห็นเปล่า เนี่ย ถ้ามีถ้าถ้ามีโคนถ้ามีโคนขาวๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมาขึ้นไม่ได้เห็นเปล่า
ย่าง
เนี่ยแค่นี้
พ่อมีอีกอันหนึ่ง
หืม
นี่
ไหน
ข้างล่างฝั่งนี้
โอเค อืม อ่าดูอันนี้ด้วยอันนี้เนี้ยถ้ามันมีอ่ะ
ให้มันช่วยทำดิ
ถ้ามันมีออกขึ้นใหม่ ก็จะอันใหม่มันจะไม่ขึ้น
เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือเอาคิวละคิวร้อนคิวไปลูกไป แดดออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็นี่แล้ว
เพราะอันนี้
ไหนแค่ได้ปะ
ไม่ได้
ไหนอ่ะ
ขอล้างมือหน่อยดิ
หืม
ขอที่รดต้นไม้หน่อย
พอแล้วบ้านแล้ว
ไม่ขอล้างที่รดต้นไม้หน่อย
ที่รถต้นไม้อยู่นู่น พอละ ไปล้างมือเลย